โดนโกงอีกแล้วจะซื้อหรือขายรหัส ROV โดนโกงทุกทีปัญหานี้จะหมดไปนี่เลยเพจแอดมินต้น TP7 เพจแท้มีผู้ติดตาม 100,000 ขึ้นไป เพจขายรหัส ROV ที่กำลังมาแรงมี ID rank คอน skin rare เพียบราคาเริ่มต้น 50 บาท ID สะอาดมีประกันหลังการขายใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมแนวนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมนะก็อยู่เกม ROV นั่นเองนะครับผมนะก็วันนี้ผมจะ รีวิว skin นะครับผมพามารีวิว skin ดีกว่านะฮะพามาดูดีกว่าพูดงี้ดีกว่านะครับผมเนี่ยคือผมบางครั้งรีวิวก็รีวิวไม่ครบนะครับผมเนี่ยโอเค ซึ่งskin ที่ผมจะพามาดูนะครับผมนะคือ ของ Lauriel นะครับผมนะฮะก็เป็น skin ที่แบบ ได้ข่าวว่าเขา X กับ เกมต้นฉบับของเขา HOK อะไรของเขานั่นแหละนะครับผมนะซึ่งผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นยังไงนะครับผมนะโอเคเรามาดูกัน เมดเป็นของ Lauriel นะครับผมนะฮะ Lauriel กูอยู่ไหนวะ นี่ โอ้
It was just like today,
โอ้
the bright light.
เฮียค้างเลยกูแป๊บนึง <laughs> เหมือนจะมีเพลงด้วยนะเดี๋ยวผมเปิดเพลงดีกว่าเอ้ยเปิดเสียงตัวละครมันนะ มีเสียงเปิดตัวด้วย โอเคเอาใหม่
It was just like today, the bright lights and the shining moon.
โอ้โห แล้วทำไมกูชอบค้างจุดนั้นตลอดเลยวะ ไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้ว skin แม่งอลังการเกินเหรอเอาใหม่ดิ
The wind, the clouds, and the lights.
เอาเหี้ยจุดเดิมตลอดเลย <laughs> โอเคนะครับผมแล้วช่างมันกันแล้วกันโอ้โห ไอ้เหี้ยโคตรเท่อะ มันไม่เชิงเท่นะครับผมมันแบบ ดูจีนๆเนี่ยไม่รู้อ่ะเกมมันก็เป็นของจีนนี่หว่าใช่ปะไต้หวันฮ่องกงใช่ปะวะ ดูดิ สไตล์นี้โคตรเท่ฮะทุกคน แอคท่าเหมือนกาลีเลย <laughs> โอ้สวยงามมากครับผมนะสวยงาม โอเคนะครับผมนะเดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะฮะว่าเอฟเฟกต์มันเป็นยังไง คือโมเดลสวยมากนะครับผมนะคือ มันจะเหมือนในเกมเลยนะครับผมนะเหมือนในHOK เลยปะนะครับผมนะคือมันจะมีตัวหนึ่งเป็นตัวต้นฉบับของ Lauriel นี่แหละนะครับผมนะผมไม่แน่ใจมันเป็น skin เหมือนกันหรือเปล่าแต่ว่ามัน import มาเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับผมนะ คล้ายๆพวกนี้ดีกว่า เหมือนประมาณ 98% โอเคฮะ ต้องซูมเข้าใกล้ โอเค ไม่เสียงภาคไทยแล้วเหรอ
รวมตัว
นี่ไงโว้เสียงภาคไทยโคตรเท่เลย
ถอย
โอ้ถอย
โจมตี
<laughs> โอเค เรามาดู skill ดีกว่าฮะตีปกติก่อนนะครับผมถ้า warp มีปะ เอ้ยเหมือนจะมีนะถ้า warp นะครับผมนะ โอ้โหแต่เอฟเฟกต์ warp น่าจะไม่ติดว่ะ โอ้โหเท่มากทุกคน skill หนึ่งครับผม โอ้ เท่มาก skill สองไม่มีเสียงเหรอ อ๋อเป็นแบบนี้ฮะไม่มีเอฟเฟกต์ก็ไม่มีเสียงครับผมเนี่ยไม่ใช่ไม่มีดิดูดิ skill สองเงียบมาก โอเคฮะ ดู ulti ดีกว่านะครับผมนะ โอ้ ไอเชี่ยมีเพลงบิวด้วยไอเชี่ยโคตรเท่เลย
Brilliant stars. First blood.
โอ้โหเป็นดอกบัวฮะ ไอเชี่ยแล้วมีเพลงบิวด้วยโคตรเท่อะ ไอ
Light step.
เนี่ยดูดิ ไอ้ยังมีเพลงบิวด้วยโอ้โห มันแน่เฮียแบบกำลังใจมาเลย
Enemy.
โอ้โห ผมว่าในอนาคตได้มีเสียงมอดที่มันเปลี่ยนไอ้ตรงนี้ได้นะครับผมนะเปลี่ยนเสียงเนี่ยไอ้เฮียเปิดอันติแล้วเพลงบางระจันมาอย่างเงี้ยไอ้เฮีย ไอ้เฮียเลยกูคิดเลยเนี่ย โอเคนะครับผมนะก็สำหรับ skin ก็น่าจะมีประมาณนี้นะเดี๋ยวผมขอพูดเรื่อง เสียงก่อนกันแล้วกันนะเสียงภาคไทยที่ผมเคยบอก
โจมตี
เนี่ยปะที่ผมเคยบอกผมจำไม่ได้แล้วก็คือผมบอกไปนานแล้วนะครับผมนะ นี่ผมบอกไปเมื่อ1 เดือนที่แล้วนะครับผมนะว่าไอเสียงเนี่ยมันกำลังจะมานะครับผมนะระบบเสียงนะครับผมบอกไปตั้งแต่เดือนที่แล้วนะแต่ก็มันเพิ่งมาแต่ก็จริงนะครับผมนะแต่ว่าผมคิดว่ามันจะมีอีกนะครับผมนะเป็นแบบพวกเสียงดาราอะไรพวกนี้เสียงหน้าคอมหรือเสียงอะไรต่างๆอะไรอย่างงี้นะฮะก็ รอดูได้เลยนะครับผมนะผมคิดว่าน่าจะมาแน่นอนนะครับผมนะอันนี้ เพราะว่าเขาก็เริ่มใส่ภาษาไทยมาก่อนละ ดูดิ
Majestic rainbow.
โอ้ โคตรเท่ มันมีเสียง ตัวละครด้วยนี่ใช่ปะ แต่ก็น่าจะรู้กันหมดแล้วผมก็คงไม่เอาไปดูหรอกนะครับผมนะเสียงตัวละครจะมาไม่ครบเลย โอ้โห ครบป่ะเนี่ย ไอ้ skill 2มันไม่มีเสียงจริงๆเนี่ยมันเงียบกริบเลยทุกคน หรือมันไม่มีอยู่แล้ววะ แต่ผมชอบ ulti สุดละไอ้เคียบิว หนึ่ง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  <laughs> ดูดิไอ้เชี่ยโคตรมันอะ ไอ้เชี่ยบิวบิว มีกำลังใจสู้ 300%
Brilliant stars. Light
หนึ่ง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 
Onslaught.
เชี่ย เดี๋ยวมันทำปกคลิปก่อนนะทุกคน
Lotus. Lotus.
โอ้แหลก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 เอเวนเหลือ20เหลือ15เหลือ10มาดิเหลือ9เหลือ8
Lotus.
อ้าวลงสูงสุดได้8เหรอ <laughs> กูเล่นที่อะไรกูเนี่ย โอเคนะว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องลาไปก่อนกันละกันนะครับผมนะก็ไม่น่ามีอะไรละนะครับผมนะก็สำหรับเอฟเฟกต์ก็มีประมาณนี้นะครับผมนะไอ้เหี้ย FPS ตกเหลือ8เลยกูโหเอฟเฟกต์มันค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะโอเคก็เอาเป็นว่า bye ผม